แง่ๆอะไรเนะโอ้ยบุติดได้แบบนี้บุติดเหมือนมันเก่าอะไรบ้ไรแบบนี้เนาก็คืออยู่ได้เนาะคือเนาะมุนบอกเฮ้ยเฮ้ยจทย์โอ้ม่างห้างไปแล้วมันสีบรุญนะเห็นบอกไงโอ้ยเนาะใช่นี่ก็เข่าไปใช้เบิร์ตคือมีแต่หญ้าแท้นี่จะเล่เข่าหรอกอันนี้เนาะูนนกั ก็มีงานนี้อ้อเนาะดเดีสิมีค่านี่เนาะ ค่นี่แต่ลำแท่นี่ยังมีค่าอยู่บ่ยังเลยยังบ่มีคุณค่าอยู่นี่เหวี่ยงสิอ่าคือเหวี่ยงแท้นี่อยากได้มีค่าเลยก็ต้องมีคุณภาพนั่นเด้นี่เนาะอ่ามีคุณภาพเลียวก็ต้องมีอ่าโอแท่นแท่นห่างเงินอยอะขนาดว่น่ะโอ้โอเห็นบ่มีค่าเลยบ่แท่นนี่มีค่าคักแน่นี่เนาะบานนี่เนาะโอ้ยเอ้ากันว่ามีค่า มีคุณภาพแล้วก็ต้องมีข้าวดีข้าวใหญ่น้ำเล็บบานนี่พี่โน้องเอ้ยโอ้ยเออเอาเนาะอย่าแป๊บนึงพี่โน้องเอ้ยถาคู่บัสิลงไปรอเบงอ่าให้หน้าตาก้าก่อนม้นอนิเนาะเปลี่ยนชมเป็นบรรยากาศก่อนจะออกเดินทางไปนาติดตามเคสของทางยายนางเมื่อวานนี้เฮาก็ได้พูดได้คุยแจ้งไปน้ำก,กันแล้วก็ให้ทางสร้างสายเจาะไปดำเนินการแล้วนะพี่โน,โนโอ้องเนาะ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขนใด้พี่น้องเด้อเนาะพบเจอกันอีกคือเก้าคือเดิมเนาะบรรยากาศยามเศร้าว,วันจันทร์คึมฟ้าคึมฝมนอีกคือเก้าเนาะแต่ว่ามันยังมีลบเนี่ยจักหนอ่อยก็ยังอยู่หลังบ้านเือนซาร์นี่แหละพี่น้องกนะ็รอเบิรงของปลูกของพังเรียบเรียงเบิรงเนะาะทำความสาะอาดอจังหน่อยก็สิออกไปเบิง่งสมบรรยากาศเบิ่งเข่าให้หน้าตาค่าก่อน เป็นยังไงเนาะเอาพอดีมื่อกี้กัน,นี่แหละพี่น้อยเนาะจบจากทางยานางกระสีคำาว่าทางบอดี้ข้ามไปมุกละหานกรสีลองเบิ่งข้างแรขในชีวิตพี่น้องเนาะหรยตามตุกันไปเพราะว่าทางไม่เถ่าทวดอ,อยู่โรงพยาบาลอยู่หงมองมุกที่ตามอาการน้ำกันนอก็กยังเจ็บท้องอเจ็บแนบอเจ็บแน่ยังคือเกาอาการครับพี่น้องเนะาะไปได้สองสามมื้อแหละเขาไปเยี่ยมไปยามเราเนาะ เอาละกาที่ทั้งโมเชียงว่ามีข่าวดีข่าวใหญ่เนาะมีค่ามีคุณลาพษณะเลยกะแน่นอนพี่น้องเนาะข่าวดีข่าวใหญ่นี่พี่น้องเลยให้พี่ให้น้องรุ่นน้กากันอีกเนาะรุ่นน้กากันอีกจีว่าอย่างไรเลยพี่นอนะ้อยเนาะเพราะว่ามันบ่เห็นภาพให้พี่น้องเอฟซีเขาคิดเห็นภาพน้กากันเลยก็ได้เนาะอะย่งอางเกาจะเห็นภาพ เด้คืออยู่ได้เข็ดเขาอ่ะนะอันนี้บ่เออโอ้เแบบซีบ่เออเอามาใช่ไหมมันยายจักหน่อยเนาะแอนแอนเลยเนาะโอ้ยบุติดได้แบบนี้บุติดเหมือนเก่าอะไรบไ้างนี้เอ็คืออยู่ได้เนาะคือเนาะหมุนบ่หมุนแอนไม่ใชเนาะโอ้ยอ่ะเอาเลี้ยงไปนี่ก่อนอันนี้ มันโมเมนต์รถอันะไรได้นี่อ่ามาค่อยได้นี่นะาะมาไว่าตั้งชื่อสร้างานี่แหละพี่น้องเนาะสรทางสร้างพนทธาสีแล้วลก็ไว้ต่อเติมเนาะเอ่อเอากระเป็นข้าวดีข้าวใหญ่เนาะฝากพี่พี่น้องรุ่นน้ำกันเนาะทางบุเชียงหรือว่าในซ่องทางบุเชียงทางผู้ใหญ่ใจบุญเนาะอ่าทางแม่อดงมอบหมายมอบงานให้พี่น้องเนาะเรื่องอ่ารถจักรหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์เลยพี่น้องเด้อจำนวนหนึ่งคัน รุนนํากันว่าสิเป็นครอบครัวใดเป็นผู้โชคดีเนาะเร็ว,รวนี่แหละพี่น้องเนาะวันเวลาครบมอบอ่าพันง่ายๆค่ะวันเวลาที่เฮานัดหมายถือว่าเหมาะเจาะพอดีกับมือนั่นแหละพี่น้อยเนาะตอนนี้เฮาก็ยังอา่าอยู่บ้านอยู่เนาะยังไม่ทันได้ออกไปเออเอาอ,อะไรพี่น้องเนาะฝากผมเป็นพี่น้องติดตามแล้วก็เป็นกําลังใจรุ่นน้ำกันได้พี่น้องเด้อเนาะรางวัลใหญ่ อีกครอบครัวหนึง่งเนาะว่าไผ่สิเป็นผู้ฮับแล้วกับผู้โชคดีเนาะมามาพี่ก้อดบานนี่โอ้โออยยาเด้หนิฮังแต่เด้อนี่ม,มั่งเด้บ่มั่งเลยมั่งรู้เนาะเจิดใช่ได้บ่ยันเพื่อลูกเล้ามาดินนีแ่แล้วยันลูกมาแม่นี่ยละแม่์แ้วซับอาราคาอ,คอ,ย,อายู่เมื่อคืนนี่ก็ซับอาราคาอยู่อคืนนี่เฮ้ยเฮ้ยเจิดเจิด หม่างห้างไปแล้วมันสิบอายุนะเห็ดบอกเลอโอ้ลายดีเนาะอดอยู่สิบเมกลัวแล้วเมื่อคืนนี้นางชาบเอาอยู่ในเมื่อคืนเนี่ยแต่ว่ามันตอนแดงมันตัวนี้บอกเวนกอตัวนั้นบอกตัวนี้กาวอยู่อันหนึ่งคำว่ากลังเวนแบบว่าได้หนทู่กลังคืนพ่นนอนวันคำได้ได้อาวานเอากลังคืนนอนบ่ใชนแต่นอนไล้กางคืนแต่นอนหมาาอยางช้านี่สมุนไพรดีนี่เบน นี่นี่นเนาะเก็นไหต่ำฮวงได้นี่กินว่าได้หืมแทบแทบได้กินได้สบายไอู้บปผูกไว้ไอยู่ได้เนาะมางน,นี้มันแซ่บอยู่แล้วนี่นีอ่ะหน่อยหนึ่งลองบ้างลอง,ลองแล้วลองแล้วไปค่ะ ยังคือเป็นอยู่นี่ห้อยมาพูดแดดนี่เนาะมาเปลีนกำแพงใช้ลูกได้มีหลายลูกได้นั่นแท้นี่ลูกน้อยสามล็อกตัวตัวนี้ว่าได้ก็เป็นตัวนั่นแหละบอกว่าได้รใครก็ได้ร่างขุณแม่เปิดเตาเกลือได้หรอกโบแมนแล้วนี่จะบอกของน้อยโบแมนลูกน้อยนี่ ได้บ่บ่ได้อีกเนาะเปลี่ยนได้ดอกไหนมาซือกันกว่า่านใช่นี่เือกูแจมาคือกันก็ะโดะดตายบาดนี่ปึ๊บโอ้หกแกลนี่นี่ยังาพักเลยพอได้กิน,ลน,นกกกแล้วเลยงามเจ้โอ้หกบงเขาออกมาแล้วนี่ทั้งป่าแล้วมาเที่ยวปีกี่เด เฮ้ยกบเข่าอยู่ใช่ไหมนี่จักผูกไปหาเบื้องคนละเหรอนี่บอกกบเ,เดียวไปขึ้นไม่ได้หย่าเท่นี่โอ้ยนี่ได้งัวามาผูกนี่เด้จักเมื่อวานนี่ดุงเราเอามาผูกอยู่ฮะงวะัวเนาะบมูคือคว้ยกินเด้ลูกคือะหมูกวา่าอยากเด็มเนาะเนาะนี่นี่นี่งัวกินนี่คักได้นี่คว้ยกินนี่ โอ้ยเนาะใช่นี่ก็เข่าไปเซเบิร์คือมีแต่หญ้าแท้นี่มันจะเล่เข่าหรอกนีเนาะอยู่น้ำกันนี่แหละมขึ้นอยู่เข่ากับหญ้านี่อยู่น้ำกันปะแสดงว่าเข่ากับหญ้านี่เป็นพี่น้องกันได้เนาะเอ้าเนาะต้นเงาวาลน้ำกันเนาะเข่าเข่ากับหนาเนาะเข่าหน้าหญ้าปะแสดงว่านี่เป็นพี่น้องกันนี่มันคือกันขู่อีกแล้วนะเฮ้ยแม่เด็กนี่นี่นะฮะขู่อีกแล้วนี่ ใส่สะเดย์กรยังนี่บ่ค่ะหัวลูกบดินแดงเบืองมันเป็นจะไดเนี่ยฮะน้าบัวงามสะเดยยังหัวซักลูนก่อนก้อยซักขีดดลูก่อนไหนคบตลอดค่ะน้าบ่อยู่มันหัวหัวจักจะใดปุ๊บปีนี้อัดน้าบ่อยู่จักเถื่อเห็ดบ่คักสองสามเถื่ออัดเลยจักคักบ่คักแล้วก็ว่าซักจุบจุบลงอยู่หันจักจะใด อลองเบิ้งสัตเอาคำว่าจะเห็ดอยู่ไปนี่ก็ถือว่าจะเห็ดคักบอ้จ้ากระถาจ้าลงมาเห็ด์ฉันแล้ววะแล้วนี่ออกชีพป,ปั่นกระเทนหน้าเก่าแล้วจิตก่อนรับจ้างโอ้เอาฉันใดเอาใช้ใช้แล้ติดมันนี่เลยเนาะเดี๋ยวจังรอลงไปเบื้องพุ่นพี่น้อง จะมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ให้เลยฟังฟังคั้งนี้นี่หน้าหน้าสาวหน้าสาวแต่วันนี้นป้าอะไรเห็ดคนเดียวป้าอะไรเห็ดคนเดียวเป็น <c oughs> เดี๋ยวป้าลุงเพิ่มเห็ดสองชนเลยเป็น้องวันนี้บุเชียงเห็ดคนเดียวแต่ก้อนนี่ก็ว่านเอาว่านเอาบนันี้มันมอง,งามมีแต่หญ,ญา้าแลขสองสามให้ลงไปนี่นี่เนีขอบเป็นห้องเขา สอหมอ,อกสองหม้อบานช่วงวานเนี่ยฝนตกตลอดเลยพี่น้องสุดท้ายมากก็ดำหมาบานเนาะมชิ่งงามๆเตะดำกันพอมันบุมีห่าให้ใครอยู่ใช่เริ่มมองตีนมานอ่็หัวมองตีนอีอกนะบ่นั่นแด่หมักลงแถวนั่นแด่หมักโจ้หมักแถวนี้บ่แถวนี้แหละออือออ ม,มาจบพ่บอระบร่แจ็คพ่อบอ่พอแล้วถามเบิ่งคนตกอิมเมรี่เพล่ะที่อยู่อ,อ,อยู่บนน้ำน้ำกับพอดีแซ่เข่าเนาะมัวเป็นหัวแบบประเดี๋ยวตะวันได้แดดเละแม่นบ่อโอ้ยนาะอ่างนาทำไปนี่ก็ยังมีหัวมองไปอยู่บอ่อเลยเจาะได้วป่าตอนนั้นเจาะน้ำครับตอนทาาน่าวานเข่าเด้ จะหายน้ำไหลลองไปเบิดก <Yeah. S 1> so right. yeah, so ็ได้คุดคลองเป็นน้ำลึกๆมีมุยูบัตคุดได้ผมทอทั้งผมเบิรงยอะค่ะใช่ทอทงอพุ่นพ่อแนนครไปคอยอัดได้ค่ยเง่นมันพวงอีกไปช่ราไปเบิรงอีกก่อนเล่านี่จหาการมาสาใส่ผพอเขาก้ามได้ ข้าเจ้ากรรมแน่ตัวนี้เนะเอได้เยึดเลยปิดอีกอนแน่ขุดลงไปชิดแล้ <c oughs> ติดหน้าบ้านเฮ้ยนนั่นก็เป็นวัดวัดเข่าก็คือบ่คอยง่าบ่ไดนนี่เนาะปีนดูว่ามันยังโมทันที่ขึ้นวะของใคร นาเอาเลยบอเขียวใช่ใช้ทางพี่บอ <c oughs> แบบมันโมเลดเด้มันโมเลดให่ขาวเขียวเลยโอ้ยนี่นนหย่าน้ำขนานี่เป็นกระมบงเกี่ยวเอาเอาเครื่องน่อยมาตัดเอาเ่ยเอ็นี่ใส่กระสอบเมื่อให้งัวกิน วันในหัวบ่ได้ในวานนี่มันฝนตกเมื่อวานนี่แหละใช้ท่ออยู่ใช้ขับรถนะหัวต้องอีดีล่ะโอ้ยไหลโอ้ยยังไงเลยใหปิดอันนี้นะใส่เลยนะโอ้ยขุดเอาขึ้นมาแล้วปะฮะขุดเอาขึ้นมาแล้วโบ่บ่แม่นต้องปิดแต่โบได้เหยียบเหยียบอยู่ขนาดเจ้าี่ได้นะเอาขึ้นมาไว้แล้วเป็นยังไงขึ้นไปเลยแต่โบว่ามันใช้เวลานะ ฟิตได้เธอได้ได้ก็มันได้นะหาอยู่ได้ต้องเอาผ่ามาถุงผ่ามายัดใช่ไหมต้องใช้ยหลายใส่อยู่ทัวร์อีกคือเกราต้องใช้หินในหลายขวารักขวารงเลยเลย มีน้ำแส่เขาวเถื่อได้นอนน้ำขานาคณะเลยเดียวดีเด้เยะไปเลยว,ยวะได้ได้เียมีอีกวา อีเาเงินกูนนทีเรา่งนไปเได้่ไิสอบเจ้าสอบล้าีนึงกะเอาแล้วคันก็ไไม่กินป่ะบันี่ยุล้วตัวนี้พูนบ้นไ่ะน่าพี่นะปะตรงไปเด้ก็ได้ ก็มีหญ้าเนาะนาเราก็นนกเนาะอืมผัแกแว่นอะเปล่าใช่แว่นผักแว่นบ่เก็บน้องไม่เนาะตะกี้น้ำหนีก็มีท่อยเนะี่ยค่ะข้าบ่นหินมันอยู่สูงามาเนาะอยู่สูงเลยเย็นอยู่สูงระเบิดจ้างกันญาติพี่น้งนนองมาลำซอยพี่น้องเลยจ้างพี่น้องมาลำเพิ่นเดีวเวียวกเดางานเพิ่นเด็ดมาลำซอย ะะสส 50, น่าเส0นห้าสิบพันกิมลูกกาลูกหยัางน้ำนีว่าสองล้านแล้วสองลานปลายบสองลานปลายทั้งลบทั้งลำดาเมื่อเดียวด้วยวะเนี่ย <c oughs> มือเดียว <c oughs> เป็นจอมกาเลยนะพอเย็นกล้าพอพอจังหวะ๊กหน้อยเนาะแต่ไหนกันยัง,ง,งบ่พ่อไม่ล้สะหหนึ่ง มาใส่เหนองอีกเวดมานสามสิบมัดกับให้นองกันเ้ยเออเ <c oughs> ข่าไปแ,แล้วนี่ใช่มีหรือวะให้น้องขาดแล,ะะแล้วจะเว่ยอะบ่ร้อขาดในน้ำพุกแล้ววนะ่ากับผู้ดียํสานายเลยนะผู้ดีแซ่เขาผู้ดีได้แต่มาเบิง่งกัทั้งเข่าทั้งฟืน้ำนี่เนาะ <c oughs> มาเงี้หอยเชอรี่เนี่กัดเห็นไหมกัดเนี่ยซุริมัวอยู่นิดนึงนะแต่ว่ามันโบลาณแล้วจำเก่าแล้วว่ะจำเก่าน่ะเพราะว่าอยากให้มันไหลงงนิดจะหน่อยนะมรดค่ดไหลจำเก่าสาเหตุเขาปิดน้ามันจีทวมเขาไปเลยไงว่าเปรียบเ <c oughs> ทียบสกะบผายน้ำรดนะผายน้ำรดผายแบบระบายเนาะแม่ทำป้านชุน้งกุนีกับโมยูครับสอนแต่าย่าเนาะดูวิปานี่เลย สมัยเนี้ยงออยเดยหักเมื่อนัื่งิงงอ้อยเฉเกี่ยวเด้อขากเฉาเมือยเป็นยางเกี่ยวขาดควรจะได้แตละสอบเด้อเตละกำบน้ำต้องอะไรเต็มมัดปลกไปเบิ่งน้าผูไปใช่มีอีกบอสะกิดใจอีกแล้วหันมันขาดอะไรกันขุดสะใสจนเต็ม กปูก็ออ,อบ khô กูอะไรหรอรแบบซี่นี่มุดดึงดินลายสิกัดตีนเจ้าบหมอาใส่วิตามินด์ดอกหมอว่าดำอีกจักสี่ห้ามเมื่อแล้วกม็ามาใส่วิตามินเอาหมาู่อะขาดบ่หมใช่โบปลอดภยัยโอ้าแต่กะแต่กะมู่บอยู่ได้เนาะน่ะนะมู่บอยู่ โอ้เนาะ้าพลกกิโนี่ย่อันนี้โบโซนี้บที่เจ้างัวมากินนะแม่นพูด่ะ้าล้าทั้งพูดยน้ำวันเชได้วัดแนวด้วยวัดันแดดน้ำเย็นแล้เน่าดแน่จักชิบะมันนาเนาะก็อบงามปีนี่ปีนี่บพอว่าผ่านเลยบาเขาปีนีเขาน้า ดได้ว่าค่ะว่า,ามีการนี่ทายล้ำไม่ต้นบ่ายว่ะอันนี้ว่านน,นี่แหละขนวยเนาะคือถึงห่าเลยเนาะบ่งอามเนาะโอ้ปานไล่ผีเลยนะก็อันโอ้เบิ่งเมื่อวานนี่กะยินข้าวพี่น,อน,น้องเนาะถือว่าอันตรายอยู่เนาะสำหรับทางเมฆฆ่าเศร้าขายว่ารักไงได้แหละอันที่บอกกั อันนก็มาเกิดแถวใกล้ๆแถวบ้านเขาแน่นะพี่น้องที่เขาหม่องไปเฮ็ดวิเฮ็ดงานเนาะอ่าโจรปุ้นห่านคัมทิ้ในคลิปโดดพี่น้อยเนาะดูเดือดขนาดเลยมันม่แล้วบาทแต่ว่าทางตอนนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นก็กำลังอารมณ์เนาะกำลังสืบสวนกำลังค้นหาเจ้าของที่อันนปุ่นคัมอะไรพี่น้อยเนาะใช้เบิองว่าสาเลยคือว่า โจดนะเิ่นเผารถใช่ป่ะ่าโจรนี่บอกเลยว่าเนียนเนาะเจ้าขี่รถเก่งรถเก่งขั้นสีดำแล้วมาจอดจู่ยางในได่ตามที่ติดข่าวอยู่บ้านพระธาตุอิหขางและก็เผารถเก่งได้พี่น้องเผาแล้เกิดคกรณีก็จักไปพาคกันอยู่ชชยแล้วป่นเกิดเนาะถือว่าเป็นคดี ง่ายเลยแหละพี่น้อยเนาะนว่า,วาห่านคั่นี่กับพี่น้องหู้ลายเลยเนาะต้นนมรับของลาวเลยแหละพี่น้องประเทศเหล้าเลยเลยนะพี่บอกแต่ว่าก็แล้วเนาะโจรเป็นคนชื่อห้องว<ม>่าโจน,นเจ็บดีแต่ว่าคนผู้ที่เพิ่นไปนะปุ่มีไผ่บาดเจ็บปุม่มมียังเป็นกับพอ่อแฮงดิเจ้าของท้องนะการชีนักในอยู่มันเป็นห่านที่เขา ผ่านไปผ่ปานมานะพี่น้องเนาะเคยคำหูไปว่า para, เคยเห็นอานนี้อันอยู่สวรรค์น,ใน,ในีนะ่แหละเนาะพี่น้องเอฟซีเด,ดี๋ยวทั้งเนี่ยจะได้ติดตามทั้งทางเฟซทั้งเฟซบุ๊กอีกจเจ้าแชร์กันในตนอนนี้เมื่อวานนี่แหละประมาณหาบุงแรงเนาะช่วงนี้แหลนะเนาะเออ้าก็เนาะเท่าไรแล้วครนะา,า,าบบารนี่ชิได้หนึ่งเก้าฮะหนึ่งเก้าโอเคเนาะเดี๋ยวการชี้ได้เดินทางออกไปเพื<ๆ>่อแล้วบารนี้พี่น้องไปเบิ่งสายเจาะ อยู่บ้านประทาดอีกครั้งมืองนุ่มกันเนาะมาเพิ่มน้ำมันการฮอดใส่กันแล้วเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ถ่ายคลิปบันนี้พี่น้องเนาะอยากพี่น้องเนาะว่าจะเป็นครอบครัวใดเนาะอยากให้เป็นครอบครัวใดที่ว่ารางวัลใหญ่นี่ิวเซียงจะมอบให้เนาะเดี๋ยวรุ่นชมน้ำกันในพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะพี่น้องเนาะมือเดินทางอีกคือเขาพี่น้องเนาะเดินทางขึ้นแลราคาวันที่เจสซีเจสซี แล้าห่านี่แหละกับกำลงมาอีกเนาะว่ทาทั้งมีนัดหมายทางแผ่นหมออีกคือเก่านะพี่น้องไปไปมากๆกับกับนี่แหละเนาะช่วงนี้กับเพราะว่าเวียกเขา,เอ,าอยู่ทางเหนือตั้ง,อ,งอยู่ทางเซโปนทางสาร้างก็น่าจะมุ่งด่งานคาเรียบร้อยแหละเขตของทาง,งน้องไม้น้องทายกันสำหรับทางบ้นนานเชินซานว่าภาพผลกระตุกนะพี่น้องเนาะอีกบุญลนบนบ้านเดอกเนะาะครอบครัวเขตนี่กับพี่น้องเพราะว่างบนี ท่านช่ว่าก็บงบเพื่อนใหญ่นี่มีครบมาเบิ่อแล้วพี่น้องนะเนาะเหลือแต่ทางห้องน้าห้องในหรือ,อว่าห้องครัวตัวนี้ยังบุท่านไม่มีเนาะเกตของทางนองไม้นะ้องทายนี่เนาะเอาอาละร,รุ่นชมน้ำกันเลยพี่น้องเด้ออยากให้เป็นครอบครัวใดคอมเมนต์แล้วก็รุ่นน้ำกันอีกเนาะวันะนี้ทงางบุษย์เชงก็จะได้ล่ำลาไปก่อนเนาะเอาข่าวดีข่าวใหญ่มาแจ้งพี่แจ้งน้องน้ำกันแล้วก็ให้รุ่นน้ำกันอีกเนาะว่าสิเป็นครอบครัวใดแล้วก็ถ้าวันเวลา,าครบ จบล้วก็แม่นว่าหมหมให้ทางครอบครัวเพื่อนเนาะติดตามมาสมงน้ำกันนะเนาะอาเมาื่อนี้ลาไปก่อนเนาะอยู่ดีไม่แห้งล่ำด้วยลำด้วยในหนาทีการงานเบิดสุข,ขุสุคนสบายดีได้อพี่นอ้องเด้อ